สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูกาดหลวงแอร์พอร์ตในรูปแบบใหม่นะคะ คราวที่แล้วที่อิ่มเคยถ่ายไปนั่นคือแบบเก่าแล้วเขาก็ปรับปรุงใหม่นะให้ดู เนี่ยขนาดแค่ด้านหน้านะ รู้สึกมันจะใหญ่ เขาจะขยายมันใหญ่มันดูกว้างแล้วมันดู แบบแสงมันทำให้ดูน่าเดินแล้วก็ soft ขึ้นเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่า ก็บูธเขาจะเยอะขึ้นร้านใหม่ๆก็มากขึ้นนะคะ จากทางเข้านี้โซนด้านขวาก็จะเป็นร้านแบบ เป็นบูธเลยค่ะ เป็นร้านค่อนข้างมีชื่อเสียง นี่ส่วนใหญ่เป็นร้านมีชื่อเสียงในเชียงใหม่แล้วก็มาเปิด นะคะ เปิดเป็นหน้าร้านอย่างนี้ค่ะ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมากินไก่นะ เพราะมัน คล้ายๆกับไก่บอนชอนอะไรเงี้ย ปิดนะคะ เออเดี๋ยวค่อยมาวันหลัง นะคะดูการจัดโซนของเขากว้างแล้วก็สะอาดขึ้นเยอะเลย เนี่ยมันดูกว้างมากเลยอะ แล้วพื้นนี่มันจะเดินง่ายนะ ขาหมูช้างเผือกก็มาเปิดที่นี่ ก็ร้านใหม่ก็เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ ให้ดู กว้างใหญ่กว่าเดิม มันดูโล่งแบบมันดูเดินง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะด้วยอะ มีคั่วไก่นิมมานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นร้านโกแก่เลย ที่มีของกินของฝากของเล่นนะคะ แบรนด์โกแก่ ก็เป็นตำรับไทยสมุนไพร ก็ เยอะมากของ รู้สึกว่าไฟมันสวยกว่าเก่าเยอะเลยอะค่ะ มันสวยมันดูแบบดูดีอะอืม เมื่อก่อนนี่มันจะมืดๆ อันนี้ชาตามือนะ ร้านของโครงการหลวงก็มีอะ รู้สึกว่าของกินดีๆจะเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วย เป็ดย่างตอนนี้ก็มีละ นะคะ ให้ดูว่ามันกว้างกว่าเดิม ถ้าคนที่เคยมาเดินคราวที่แล้วนี่ ก็จะรู้สึกแบบผิดหูผิดตาไปเลย